สวัสดีค่ะ พบกับช่องจันทิพย์ธิดาพยากรณ์ วันนี้อาจารย์จันนะคะ จะมาพูดถึงคนลัคนาราศีกันย์นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ มีลักษณะนิสัยยังไงบ้างนะคะ ราศีกันย์เนี่ยนะคะ เป็นราศีของธาตุดินนะคะ ก็คือดาวสีนะคะ สถิตอยู่นะคะ หรือเป็นเจ้าเรือนนะคะ ดาวสีก็คือดาวพุธนะคะ สัญลักษณ์นะคะ หญิงพรหมจรรย์หรือว่าหญิงบริสุทธิ์นะคะ เป็นภพอริของโลกนะคะ ส่วนดินเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ดินแข็งนะคะ เป็นดินที่กำลังพอดีนะคะ ก็คือ ก็เหมือนเป็นดินชุ่มน้ำอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ลักษณะนิสัยก็เลยจะเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีนะคะ ใส่ใจคนรอบข้าง แล้วก็เป็นคนอารมณ์อร่วยอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น เป็นคนใจเย็นนะคะ มีความละเอียดรอบคอบในเรื่อง ตัวเลขหรือว่าการงานนะคะ มีคำพูดคำจาที่ดูดีนะคะ มีชั้นเชิงในการพูด เป็นคนที่ชอบทำอะไรเนี่ย เหมือนเทคแคร์คนอื่น แล้วก็เหมือนช่วยเหลือโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะคะ คือชอบบริการเขาโดยไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่ว่าทำเพื่อคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะโดยไม่ได้หวังอะไรนะคะ ทีนี้ในช่วงเด็กๆนะคะก็จะลำบากมาก่อนถึงจะสบายนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบนะคะ ก็ระเบียบในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าก็ ถือว่าไม่ได้จัดมากถึงขนาดต้องเป๊ะอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเห็นใจนะคะ แต่คนที่มาขอความช่วยเหลือนะคะ เป็นคนหัวสมัยใหม่นะคะ ก็คือชอบฟังข่าวสารตลอดเวลา ก็คือต้องรู้ข่าวทันคนอะไรประมาณนี้นะคะ ชอบเรื่องเกี่ยวกับ เทคโนโลยีสื่อสารนะคะ ชอบเดินทางท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ชอบมีเพื่อนนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะ ปัญญาก็ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจนะคะ ว่าโลกเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่ยอมรับได้นะคะ ไม่ได้ว่าจะกลัวความเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับ เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็คือเป็นคนที่มองโลกว่าเข้าใจนะ ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ข้อดีนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ หาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวตลอดเวลานะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าได้ปริญญาหลายใบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือพอมีเวลาก็อยากจะไปศึกษาในด้านนู้นด้านนี้นะคะ มีความรู้ในหลายๆด้านประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาพูดถึงหนุ่มราศีกันนะคะ หนุ่มราศีกันเนี่ยก็จะดูเรียบร้อยนะคะ อารมณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ เป็นผู้ชายที่ก็อาจจะมีความเพ้อฝันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ เงียบขรึมนะคะ ก็ไม่ค่อยจะพูดนะคะ ก็อาจจะขี้อายบ้าง แต่ก็ไม่ได้อายถึงราศีกรกฎอย่างนั้นนะคะ ก็ยังแบบว่า ก็มีความขี้อายบ้างแล้วพูดน้อยไม่ค่อยพูดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าก็จะเป็นคนที่แต่งตัวดูดีนะคะ สะอาดแล้วก็ดูสง่านะคะ ถ้าเป็นผู้ชายในราศี กันเนี่ยนะคะ ก็ อาจจะมีความจู้จี้เป็นผู้หญิงสักเล็กน้อย ประมาณนั้น แล้วก็ จะเป็นคนที่หึงโดยที่แบบว่าแสดงความเป็นเจ้าของออกหน้าออกตาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าบางทีเนี่ยนะคะ ก็มีเหตุผลนะคะ บางทีก็ถ้าเกิดว่า คุยกันไม่ลงตัวเนี่ย ก็อาจจะตัดสวัสดิ์ขาดรอนไปเลยได้ทันทีนะคะ คือไม่เอาแล้วก็อาจจะเป็น ในเรื่องความรักนะคะ ของราศีนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะคะ ก็ชอบผิดหวังในเรื่องความรักอยู่บ่อยครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ที่เป็นคนราศีกันนะคะ ก็ หนึ่งนะคะ จะเป็นคนที่รูปร่างงามนะคะ สวยนะคะ สวยแบบเอวบางร่างน้อยมือขาเรียวเล็กนะคะ ผมสวยอะไรประมาณนี้ พูดจาเนี่ยก็จะดูหวานๆนะคะ มีอารมณ์เย้ายวนน่ารักนะคะ หัวใจหรือว่าหน้าตาเนี่ยเต็มไปด้วยความรักประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชอบงานเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ เย็บปักถักร้อย ชอบทำอาหาร มีฝีมือในด้าน เรื่องคำพูด หรืออาจจะเป็นนักประพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งนวนิยายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ไปในด้านของดาวสี่นะคะ แล้วก็มีจิตใจนะคะ เป็นคนที่มีความเมตตานะคะ ใจดี แต่มีข้อเสียก็ เก็บความลับไม่อยู่นะคะ ก็ บางทีก็เผลอพูดไปอย่างเงี้ย ความลับแตกนะคะ แล้วคนราศีกันนี่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะเก็บความลับไม่ค่อยอยู่นะคะ แต่ว่าผู้หญิงราศีกันเนี่ยก็คือเก็บอารมณ์เก่งด้วยนะคะ ก็คือแบบคนอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีความที่แบบเป็นคนจัดแจงชีวิต ในระดับดีนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากนะคะ ก็ ในการจัดบ้านหรือว่าการดูแลชีวิตของตัวเองวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูในระดับละเอียดนะคะ เหมือนกับ นักการบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไว้หมดนะคะ ว่าเดือนนี้นะใช้จ่ายอะไรเป็นคนละเอียดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็วางแผนชีวิตในการดำเนินชีวิตนะคะ ทีนี้นะคะเป็นเรื่องของความรักนะคะ คนราศีกันนะคะ ไม่ว่าชายหรือหญิงก็จะเป็นคนที่จริงจังในเรื่องความรักนะคะ ก็จะแสวงหาคนรักที่ใช่นะคะ ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช่อย่างเงี้ยก็ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเดี๋ยวก็มีใหม่เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้คิดมากในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าได้เลือกใครแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนเป็นฝ่ายนะคะที่เอาใจคู่ครองดีนะคะ ก็ เหมือนก็เป็นฝ่ายทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลปฏิบัติอย่างดีนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นราศีที่ยอมฟังคู่ครองนะคะ รุ่มอร่วยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนยอมนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่หวานๆนะคะ พูดจาหวานๆตลอดเวลา ก็ถือว่ามีโมเมนต์ที่แบบกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณว่าถ้าเกิดว่า ได้ไปเป็นแฟนเขาก็จะตัวเองฉันตัวเองอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้เรื่องเซ็กเนี่ยก็ประมาณแบบว่า เหมือนแบบภายนอกนี่ก็จะดูเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงเรียบร้อยใช่ไหมคะแต่ว่าภายในนี่ ก็จะไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะมีแบบโมเมนต์ลุกบ้างก็มีนะคะ เหมือนแบบว่า ดูเป็นความรักที่ดูลึกซึ้งละเอียดอ่อนประมาณนั้นนะคะ แต่ดูภายนอกไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ อาจจะมีแบบว่าอายบ้างนะคะอะไรอย่างเงี้ยมีทรงนิดนึงประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น ก็คือแบบมีรสนิยมในเรื่องเพศเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะราศีกัน แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าราศีกันเนี่ยอาจจะเป็นราศีของ หญิงสาวบริสุทธิ์หรือว่ายังไงนะคะ ก็จะทำให้ความรักนะคะของคนราศีกันเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยสมหวังไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็คือ ก็จะอาจมีการว่าเปลี่ยนคู่บ่อยอกหักบ่อยความรักไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเจอคู่ครองที่ยังไม่ใช่อยู่เรื่อยนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้แบบ ในด้านความรักเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ในราศีกันนะคะ แต่ว่าบางทีนะคะก็ต้องดูดาวอื่นนะคะที่มา ประกอบด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ดาวในภพปัตตนิเนี่ยได้กำลังเข้มแข็งนะคะ แล้วก็แบบเป็นอุดเป็นเกษตรอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ลอยไปในภพที่ดีอย่างเงี้ยไป ภพสุภาพไปภพพันธุหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นดาวสุปเคราะห์อย่างเงี้ยนะคะ ความรักก็อาจจะดีก็ได้นะคะ ความรักก็จะดีขึ้นมานะคะ ก็อาจจะ เป็นเราก็จะต้องดูในพื้นดวงนะคะ ที่แท้จริงก่อนนะคะว่าดีหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือราศีกันเนี่ยจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักนะคะ โอเคค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์จันนะคะ ก็ขอจบคำทำนายของราศีกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถูกใจให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้อาจารย์จันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้อาจารย์จันต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ